SRV.
สวัสดีครับผม ตอนนี้ ท่านผู้ชมก็จะมา <laughs> เล่นเพลงอะไรครับ โอมจงเงยขึ้นมาครับผม
เงยเงย
เงยเอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณทำอะไรเนี่ย มาเล่นกีตาร์ครับ
เอาเหรอ โอ้โห
เอาไปกันใหญ่ละ
จงเงย
ก็เลยเอยจงงมกันเข้าไปครับเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ
เอาเริ่มเลย
one two three four ผมเป็นคนขี้อายไปคุยกันเป็นพี่ชาย
ฮะ
โอ้ย ร้องไม่ทันเลย
Fail
สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็จะมา นี่คือมือกีตาร์ครับ ผม Kevin ครับนักร้องครับผม
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้ก็จะมาร้องเพลง โอมจงเงยเอยจงงมฮะ
วันนี้โดดเรียนไหมเหรอ วันนี้โดดเรียนมาใช่ไหม
เฮ้ยไม่ได้โดด ผมแค่มาเรียนร้องเพลง โอเค
แน่ใจ
เอาแน่ใจครับ ผมว่าเริ่มเลยดีกว่าครับ จะกินเวลาไปมากกว่านี้ โอ้ไปกับน้องสอยไม่ใช่ละ
เอาผิดเพลง
มาเริ่ม
โอ้เอ้ยไปไหน
งั้นครับ
อ๋ออยู่นี่อยู่ที่ตัก
เออ
โอเคโอเค
หรือเปล่า รู้งี้สองรอบดีกว่าเอาใหม่
อะไร
สองรอบดีกว่า
สองรอบเลยขึ้นมาเราตกใจเลย
แล้วก็นึกว่ารอบเดียวมา
เฮ้ยไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
ฮะ
ไม่ต้องตัดก็ได้
ทำไม
เอาใหม่เอาใหม่